ครับเป็นภาพที่สวยงามมากนะครับภาพแบบนี้เราหาดูได้ยากนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจโป่งมิตรภาพที่ 78 นะคะ ซึ่งอยู่ในเขตรับผิดชอบของพิธีกรชายพูดเป็นภาษาไทยใหญ่ด้วยนะคะ เพราะพิธีกรหญิงไม่ถนัด
ครับอันใดก็เป็นลำทุ่งจับใต้หอเนาะอันใดบอกกว่าโซนกว่าให้กว่าหน้าเหมือนนั้นในห้องมีหมูเนาะห้องมีกุ้มนะฮะเขาก็ตื้อกุ้มแนวกว่าให้กว่าโซนกว่าหน้านะครับนาแดดก็ไม่ได้ช่องนะครับอันนี้เขาก็เอามาเอา
เมื่อเราจะไปไร่ไปนาไปสวนนะคะเราต้องใช้หมวกก็คือกบใช่ไหมคะพี่นะคะ
นะ ครับขอบคุณมากครับช่วงนี้นะครับกราบเรียนเชิญท่านพลตรีพัชรนี้ก็เป็น
สำหรับพวงมาลัยนะคะ
น้ำใจให้กับคุณหนุ่มเขานะครับ
ค่ะ
นะตอนนี้
สำหรับ พลตรีพัชระนะคะท่านได้เดินทางมา มอบ กำลังใจนะคะให้กับ ผู้แสดงนะคะจากเป็นนักเรียนจากโรงเรียนบ้านทุ่งโป่งมิตรภาพที่ 78 นี่เองนะคะ
ตัวแทนนะครับตัวแทนมาหาท่านพลตรีด้วยนะครับ
ตัวแทนหนึ่งคนลูกตัวแทน
ลูกอ่อน พลาก็อะไรนะฮะเอาก้อนหนึ่งนะครับลูกอ่อนพลาฮะ
หนึ่งคนรับรางวัลด้วย
ปอผอมภาพกำคูแต่ห้ามกูเหลียวนะ
ขอบพระคุณค่ะนะคะลูก
กูสู่แม่ปัญญาปันสูง
ลูกหันหน้ามองกล้องลูกหันมาทางซ้ายลูกหันทางซ้าย ต่อไปเตรียมพร้อมเลยนะคะ
ทุ่งมนต์ปลายทุ่งยาวเหนือนะครับ
เมืองนี้เขาเรียกว่าอำเภอปายเป็นเมืองที่ไกลแสนไกลติดกับเขตประเทศพม่า นา มีแต่ภูเขาและป่า ช่างแมวมูเซอ ก็เรียงคนจีนคนไทย ลีซอนั้นก็ใช้ไหลเขาเป็นไทยดังเช่นเราเป็น เมืองนี้นั้นมีที่ดีหลายแห่ง มีดอยพระธาตุทองแท่ง อีกแห่งคือดอยแม่เย็น มีแม่น้ำปายแม่ปิงก็ดูสวยเด่น แวะมาชมความร่มเย็นหลวงพ่ออุ่นเมืองที่วัดน้ำ เมืองนี้ฉันจะขออยู่จนตาย หากแม้นสามวัยสาวอำเภอปายมัดใจผมอยู่ จะช่วยทำกิน ในถิ่นดินแดนประทู ให้ตัวน้องเป็นคุณครูส่วนพี่บุญชูขอเป็นชาว
ไม่ต้อง รำนะคะเพราะว่าซ้อมสองที่นะคะ แต่มารำด้วยกันได้นะคะก็เป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่นะคะ
นี่นะฮะจะเห็นได้ว่าทั้งทุ่งยาวเหนือและทุ่งยาวใต้ครับรำพร้อมๆกันเลยนะครับแต่คนละจังหวะนะฮะก็พร้อมกันได้ดีนะฮะ
ขออยู่จน
ครับงามขนาดนะครับคนรำก็งามนะครับพยายามยิ้มเตือนครับแดดจะฮ้อนอย่างไรก็ยิ้มไว้ก่อนนะ
ใจผม
บางคนก็ฟังรำนะฮะเพื่อประขาย
จะช่วย
ของกาดแรงนะครับ
ในถิ่นดินแดนประทู
ผักกาดแรงก็ดีไปขายน้ำส้มน้ำหวานกาดแรงก็ดีไปขาย
เป็นชาวนา
ต่อ ครับวันนี้นะฮะพี่น้องทุ่งยาวก็มีงานหลายอย่างนะครับโดยเฉพาะวันนี้ครับเวลาสักบ่ายโมงครับเราคงจะไปพร้อมกันที่วัดทุ่งยาวแล้ว เพื่อจะได้แห่ไปฮับพัดยศนะครับฉลองตาตั้งพระครูอนุพันธ์วรเขตนะครับเราจะไปฮับกันแตะนะฮะไปที่วัดสายขาวแล้วก็ไปช่วยกันนะครับ อาจารย์ผู้หลวงบ้านยาวทุ่งยาวใต้ ไม่หลวงทุ่งยาวเหนือครับ ที่ภาพเลยนะครับเมื่อกี้ผมประกาศนะฮะหลายคนบอกว่าขอให้ประกาศครับก็หลังจากที่รับเรียบร้อยแล้วขอไปบันทึกภาพได้นะครับ ทุ่งยาวใต้นะครับทุ่งยาวใต้ ก่อนจะไปขายของกันแล้วก็มา ครับตอนนี้มีงานอยู่นะฮะตอนนี้มันลูกทำงานอยู่นะครับอยากจะบันทึกภาพก็เรียนเชิญได้เลยครับพี่น้องทุ่งยาวใต้นะครับ บันทึกภาพของพวกเราเลยนะ บางคนอยู่ขายของกันใกล้ เอาเสื้อผ้าลงไปก่อนครับกระเป๋าออกไว้ก่อนนะครับก็ พี่น้องสาวๆทุกยาวเหนือนะครับ ก็เดี๋ยวบันทึกภาพผมก็พี่น้องทุกเราก็เรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นภาพให้ดูนะครับ ที่หลังคาสีชมพูนี่ก็ยังมีอยู่นะครับว่าเราจะมีส่วนร่วมในการที่ได้
ดีนะครับ บ่ต้องไปเอิ้นว่าเอามาทั้งเพะเดี๋ยวจะเตียวฮื้อนะครับ ถ้าบ่ได้ก็มันจะได้นี่นะครับ ที่ผมกำนี่เนาะพอได้เด้อ มันจะตัดเป็นสี่ก้อนนะครับ มันจะมีชื่อบอกว่า มีข้าวสารน้ำตาล เกลือ แจกคูปองครับ เอาสีอยู่ในกล่องท่านอยู่ก็หรือว่ามีก็กล่องสี เอานุ่มเอาสีไม่จริงอยู่ที่ไข ถ้าสุมาเด้อถ้ามีขยะก็เก็บเอามาแลกคูปองเนี่ยเด้อเดี๋ยวสักกรรมนะครับ ท่านหนึ่งนะครับ พอไว้ให้น้องลูกๆหลานๆป้าอุ้ยแม่อุ้ยเพิ่นว่าบินหน้าไปบินไปละ ถ้าลูกหลานหนึ่งนี่โอ้แม่อุ้ยด่าละขนาดแม่อุ้ยนะ ผมใจมันยังบินหน้าไปทางคุณ
โสทิงกโรนเตทาวิหารมันทะเลเทลาจมัชฌานวกาจติกโวสาลามิกาทานาปฏิอุปาสกาคามาจเดชานิคมาติอิสลาสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุชลาภูชาเยปิจาอันตสัมภวาสังเสทัชตาอัฏฐโวปปาตินิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุขาสากโรนตุสังขันธาตุสีลังสตังธรรมโมธรรมทลาจปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะ ยาจาหิตายาจะอัมเหรคันตุสัทธโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุถุงสัมปาโปเนยามะธรรมเมอริยภเวทิเตปัสสนาโหนติสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวตังเอวังธรรมเมนะราชโนปัจจังรักขันตุสัพพทา ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นาสทาโสทีภวันตุเต
ท่านได้เสด็จมาก่อนหน้านี้แล้วเมื่อวันที่ 17ท่านเสด็จมาแล้วมาสวมเสาหลักเมืองอันศักดิ์สิทธิ์แล้ว
เปิ้ลให้กันแล้วแล้วก็คือสามารถใส่ถุงหิ้วสบายไปได้นะครับ ถ้าไผว่ามาสองคนนะ มาสองคนพ่อบ้านก็บอกว่าละกันแล้ววันนี้เนอะ <laughs> ละกันตอนทับสิ่งของมาได้นะครับ ถ้าปิ๊กไปบ้านก็ห้ามออกไปนี่บอกว่าเขาเอากันคืนว่าสู นี่จะไปว่าผมบอกนะครับ อาการเดินทางเจ้าภาพของ ต้นผ้าป่าเพิ่นก็จะถวายตานก็จะเอาตานโดยกัน เหมือนผมว่านะบุญก็ได้ไส้ก็เต็มบุญวันนี้เต็มที่เลยครับ มาบวงสรวงโอ้โหเป็นมหามงคลยิ่งใหญ่ สำหรับพี่น้องที่มาวันนี้
ประกาศ แผ่นซีดีเพลง แผ่นซีดีเพลงที่เพิ่นได้ฝากมานะครับก็กรุณามาให้ทาง ประชาพันธ์ตัวนะครับ แผ่นซีดีเพลงที่เราจะน้องๆที่ น้องเสียง น้องไปเอาแผ่นซีดีมาก่อนเลย
มาจากไหน ไม่ใช่คนไทย
ครับ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิ มะยังภันเต บังสุกุละจีวลานิ สะปริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ปังสุกุละจีวรานิ
ปังสุกุละจีวรานิ
สะปริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าบังสุกุลจีวร
ผ้าบังสุกุลจีวร
กับทั้งบริวารเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แก่พระภิกษุสงฆ์
แก่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ผ้าบังสุกุลจีวร
ผ้าบังสุกุลจีวร
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุเดี๋ยวรอแป๊บนึงไป พบผ้ากัน
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังปังสุกุระจีวรังปัสสามิตังไมหังกาตุนาติอิมังปังสุกุระจีวรังปัสสามิตังไมหังกาตุนาติอิมังปังสุกุระจีวรังปัสสามิตังไมหังกาตุนาติ
นั้นเขาก็ค่อยพอใจ ท้ายนักรอเป็นใจตัวว่า ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญทำมาค้าขึ้นซื้อง่ายขายคล่องนะ ขึ้นล่องแคล้วคลาดปลอดภัยคิดปรารถนาสิ่งใดขอสมความมุ่งมา่ปรารถนา ขอให้เทวดาทั้งสี่จตุโลกบาลทั้งสี่มีแม่ธรณีเป็นประธาน โปรดปกปักรักษาประเทศสยามและคนไทยทั้งหลายให้อยู่ดีมีสุขบุญทั้งหลายที่คุณโยมทำวันนี้ก็ขอให้สำเร็จลุล่วงโดยฉับพลันทันตาเห็นขอให้บุญนี้เป็นอัศจรรย์ทันใจ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง ห่วงน้ำที่เต็มแล้วย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ชั้นใด เอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติทานที่ท่านอุทิศให้แล้วแต่ในโลกนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉะนั้น อิจิตังปจิตังตุมหังขออธิษฐานผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วขิปปเมวะสมิชชันตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยถาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมานิโชติรโสยถาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดีสัพพิติโยวิวัชชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราบไปสัพพะโรโควินัสสตุโลกของท่านทั้งหลายจงหายมาเตภวะวันตรายโยอันตรายมีแก่ท่านสุขีดีคายุโกภวะขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขภาระย่อมเจริญแก่ผู้มีปกติไหวกราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อสัพพเทวตาขอเทวดาทั้งหลายจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมเจ้าทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์เจ้าทั้งปวงสดาโสถีภวันตุเตขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ สาธุโมทนากับทุกคนเมื่อสำเร็จบุญสำเร็จ
เสื้อขาวเนี่ย
านุภาเวนะ
<laughs> ลุกก่อนออกก่อนเป็นอย่างตะกี้หัวนะ
อ้าว คนตีคนโค
สาธุ
สาธุเจริญยุมั่นขวัญยืน อ้าวอยู่มั่นขวัญยืนหายโรคหายภัยหายเจ็บหายป่วยหายไข้เนื้อให้เป็นเจ้าคนนายคนทุกผู้ทุกคน
ต้องพูดมันได้ยังไง
เอา มา มันบอกใช่เรื่องยากนะ
ไม่เป็นไรผมจะกลัวโดนลูกหลง
กลับไปถูกหวยรางวัลที่สอง อยู่2 3เอาไปครับ
เพื่อเห็นพ้นกระสอบ ล่าห้ามไปเหมารถมาเด้อ ขอย้ำนะครับเมื่อกี้พ่อหลวงโทรถามผมจะเอารถไปก่อนผมว่าเหมามาแล้วครับ คนเข้าใจว่ากระสอบใหญ่ ต้องฮับมุกผมพูดตันนะถ้ามุกผมมาตันนี่ยุ่งกันนะครับ ทางคณะของแม่ชีเนาะหรือว่า <laughs> กลัวคิ้วมันหายครับเพื่อจะออก ถ้าคิ้วหายสีไม่จี้มีที่นี่อยู่เนอะ สีไม่จี้แน่